นี่ศิลปินแห่งชาติครับ
โอ้โหมีพี่เสก
ใช่ฮะ นี่อาจารย์ถวันครับ
<laughs> โอ
เดี๋ยวมามา
้ มีหลายท่านเลยฮะเนี่ย
ถ่ายได้ ถ่ายได้เลยครับไม่เป็นไร เอาไป
พี่ปูพงศิษฐ์
เล่นได้เลย ฟรีเต็มที่อิสระ
อันนี้ใช้วัสดุอะไรในการทำครับ
ผมใช้กาวครับ ผมผสมขึ้นมาเองครับ
กาว อ๋อเหรอครับ
ผสมขึ้นมาเองนี่
สวยจังเลย
คุณดูดิ มันให้ตัวได้มันถอดได้
ครับ
ตกไม่แตก
อืม
เนี่ยทุกอย่างนี่เหมือนกันหมดเนี่ยเนี่ยไม่แตก
สำคัญคือลงสีสวยมากเลยปั้น
ลงสีครับผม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 ไม่ได้ใช้แอร์บัตครับ
นี่ศิลปินเลยนะเนี่ยฮะเนี่ย
ผมไม่ได้ใช้แอร์บัตครับใช้ใช้ใช้พู่กันอย่างเดียวเลย
ครับผม งดงามมาก
มันมัน
อันนี้คือ ร้านพ่อช่างนี่
เราชัก จริงๆแล้วมันป้ายชื่อที่ผมสถาบันผมก็เลยเอามาติดว่ามันจะได้บางๆได้
อันนี้ ฝากฝากเพจฝากช่องได้ ในนี้ฮะเดี๋ยวผมช่วยโปรโมท
<laughs> อ๋อ ช่วยฝากร้านด้วยนะครับช่วยมาดูที่นี่เป็นงานศิลปะครับ ทำด้วยมือชิ้นเดียวอันเดียวนะครับ <laughs> เราต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ครับผม
อย่างอย่างตัวใหญ่อย่างนี้ฮะ อันนี้สูงกี่กี่กี่เซน
เอ่อประมาณยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดนิ้วครับ
ยี่แบบนี้ถ้าอยู่ที่ราคาเท่าไหร่
ถ้าราคานี้ถ้าไม่รวมกีตาร์ด้วยอยู่ที่
จะได้
ห้าพัน ครับ
เออไม่ได้แพงเลย
ถ้าครึ่งท่อนนี้ อยู่ที่ สองพันห้าร้อย ครับ
อืมปั้นเต็มตัวครึ่งตัว อืม นี่ไง
อ่านี่นี่ได้เลยครับตามนี้ได้เลย
ครับผม
ครับผม
ครับจตุจักรมีนบุรีนะครับ โอเค ขอบคุณครับ